ทนฝึกตะกร้อหน้างอหน้าหงิก สาวๆเห็นเราเขาหลีกฉีกใจปวดใจแทนนอ กีฬาไทยไทยเธอบอกมันเทไม่พอไม่มองหนุ่มนักตะกร้อไม่รอถึงวันแต่งงาน ขึ้นฟาดยังงามยังยามกันได้ว่าเล่นกีฬาเฉยไปใครๆก็ไม่สงสารดูวอลเลย์บอลเทนนิสถูกใจตาหวานฟุตซอลฟุตบอลกรีดลั่นส่วนฉันไม่มีใครมอง ชงลูกสุดท้ายจะทำเซอร์ไพรส์ให้ดูจะลอยขึ้นฟาดเกลียวคู่ลงมาทำท่าขอร้องช่วยเชียร์กันหน่อยเห็นใจเถิดนะเนื้อทองหนุ่มนักตะกร้อขอร้องช่วยมองกันบ้างเป็นไร ไม่ฝึกตะกร้อหน้างอหน้าหงิก สาวๆถ้าเธอไม่หลีกช่วยฉีกยิ้มเป็นแรงใจ กีฬาบ้านเราส่งเสริมกันหน่อยได้ไหม ถ้ามีสาวเชียร์ใกล้ๆจะเกลียวขึ้นไป บอก I love you.